ถ้าปักใต้ก็เป็นไตปลา
ไตปลาก็ยิ่งนานยิ่งอร่อยปลาค่ะ ใส่แต่ว่าก็ชิมไปด้วยนะว่า
เริ่ม ใส่ไตปลาลงไป
อย่าให้มันเค็มมากอ่ะก็ชิมตาม
คือใส่ไปก็ชิมไปด้วย แกงกล้วย กล้วยเล็บมือก็ใส่เม็ดเล็บมืออย่างเดียวกล้วยเล็บมืออย่างเดียว
ใช่
ไม่ต้องใส่มะเขือไม่ต้องใส่อะไรใช่ไหม
ใช่ ไม่ต้องใส่ถ้าจะเกงมะเขือก็ต้องใส่หน่อไม้คนละอย่างกัน
โอเค
ผักคนละประเภทกัน
น้ำเริ่มเดือดแล้วทำไงต่อครับ
ใส่ปลาค่ะ
แล้วก็ใส่ นี่ใส่ปลาลงไปแล้ว
ปลาโอ
มันจริงๆแล้วมันมีปลาที่ว่าใส่ใช้ได้หลายอย่างปลาทูก็ได้
ปลาทูก็ได้ปลาทูก็ได้เนื้อปลาทูแกะก็ได้
แต่นี่เราใช้ปลาโอ
ปลาโอ
นะห้างใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ก็ได้หลายอย่างเนื้อปลา
ห้างก็ได้ตลาดก็ได้นะ แวะไปดูที่สดๆหน่อย ใส่ปลาโอลงมาแล้วนะครับ1 นาทีผ่านไป อันนี้อาหารทำง่ายๆนะ อยู่บ้านทำก็ได้หมดเลย กินได้ทั้งครอบครัว
เดือดก็ได้นะ
กินกับข้าว กินกับขนมจีนก็ได้ใช่ไหม
ขนมจีน ได้
ตอนนี้เราใส่
ใส่กล้วยเล็บมือนาง
กล้วยเล็บมือนาง
ค่ะ
กล้วยเล็บมือนางใส่ลงไปแล้ว นี่ประมาณเท่าไหร่หวีหนึ่งเหรอ
หวีนี่
โอ้
ว่าเป็น
ตรงๆจากชุมพรเลยนะครับ ผลไม้
นางหวี
กินเป็นผลไม้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังมานำมาทำเป็นอาหาร อร่อยอร่อยได้อีกต่างหาก นะครับ โอ้เยอะเลยอ่ะ นี่ตักไปแบ่งให้ข้างบ้านด้วยนะ
แต่ว่ากินขนมจีนได้นะถ้าแกงไตปลายิ่งหลายวันยิ่งอร่อย
นะ แกงไตปลาเนี่ย กลิ่นหอมนะ
กินหน่อย
ถ้าทีวีหรือว่า คลิปนี้มีกลิ่นได้เนี่ยโอ้โหรู้เลยนะกลิ่นหอม
เพราะว่าไอ้ไตปลาเขาทำเองอะอร่อยไง
เนี่ย ภูมิปัญญาไทยเนาะภูมิปัญญาไทยคน
แต่ถ้าในตลาดที่เขาผนึกขายไม่อร่อยอย่างนั้นอ่ะ
ปู่ย่าตายาย
มันจะ
ปู่ย่าตายายของเราเนี่ยทำไว้ได้มีคุณค่าประโยชน์มากเลย เพราะว่า ปากใต้ก็มีทะเลใช่ไหมก็มีปลาเยอะ ก็เลยเอาไตของปลาเนี่ยมาทำเป็นเครื่องปรุงได้ แล้วก็ทำอาหารได้หลายแบบหลายอย่าง แล้วก็รสชาติ สุดยอด เรียกว่าดังไปทั่ว ฝรั่งชอบเลยนะ
ชอบ
เขยฝรั่งชอบเลย
เติมน้ำตาลหน่อยก็ได้แล้วแต่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนะคะฉีกแล้วก็ใส่หม้อ
โอ้ ก็เป็นสีสันแล้วก็หอมอีกแบบหนึ่ง
มันจะหอมค่ะกลิ่นน้ำแกงก็จะหอม
ถ้าเป็นภาคกลางก็ สวยๆโอ้โห
นี่ค่ะ
นี่ครับเนื้อปลาเป็นชิ้นๆเลย เอานี่เราเอาแกะก้างเรียบร้อยแล้ว
แกะค่ะมีแต่เนื้อค่ะไม่มีก้าง
ด้านนู้นมีไหมด้านนู้นมีไหม
กินปลอดภัย
อ๋อ สวยมากเลย โอเค แล้วเดี๋ยวอีกสักนานไหมเราจะได้มาลองชิมดู
2 นาทีได้